หนึ่งวันจบลงอีกแล้ว เมื่อผู้คนต่างรีบกลับบ้าน วันของฉันก็เพิ่งเริ่มต้น เมนูมีแค่ที่เขียนอยู่นี้ แต่ถ้าอยากกินอะไรพิเศษแล้วฉันทำเป็นก็จะทำให้กิน เวลาเปิดร้านคือเริ่มต้นเที่ยงคืนจนถึงเจ็ดโมงเช้า ดังนั้นใครๆก็เรียกที่นี่ว่า ร้านอาหารเที่ยงคืน คุณถามว่ามีลูกค้าไหม <laughs> ฉันว่าลูกค้าก็เยอะอยู่นะ
เท่าแก่สวัสดีครับ
ครับอรุณสวัสดิ์ครับ
ไก่ทอดกับเบียร์นะครับ
สองชุดเลยครับ
อ๋อได้เลย
เออมาเช้าจังเออไปดูโชว์มาสิ
อืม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 
เขาชื่ออาจงเป็นแขกที่มาเช้าสุดเสมอสิ่งที่เขาชอบคือการได้ดูโชว์ในคลับพวกเขาคือแก๊งหาวเจี้ยนหาวหยงเป็นนักออกแบบในอันฟีเคอร์เป็นคนหนุ่มที่ยุ่งอยู่ตลอดเวลาซุนเจี้ยนนักขายประกันชีวิตแต่ละวันคือลูกค้ากับการขายคนยุ่งทั้งคู่เมื่อเลิกงานแล้วก็ชอบมากินไก่ทอดแกล้มเบียร์ผ่อนคลายความเครียดของทั้งวันไก่ทอดมาแล้ว
ขอบคุณครับ
เออขอบคุณครับ
เชิญนะครับ
เท่าแก่ เท่าแก่
เชิญเลยครับ
เท่าแก่มาม่าผัดไม่กระเทียมต้นหอมเพิ่มผักชีเผ็ดน้อย
วันนี้ฉันไม่ผัดนะฉันเอาแบบน้ำเพิ่มเนื้อวัวเอารสผักดองด้วย
ทำไมวันนี้เพิ่มเนื้อวัว
ฉันซื้อกระเป๋าใหม่ก็เลยอยากฉลองหน่อย
เบียร์สองขวด
เอ้ยเอาแล้วแอปเปิล
รอเดี๋ยวนะ พวกเขาทั้งคู่ได้ชื่อว่าสองสาวมาม่า คนทางขวานางสาวหยุนเป็นด็อกเตอร์สไตล์เด็กเรียนทางซ้ายคือแอมเอสผู้คลั่งไคล้แบรนด์เนม ทั้งสองคนชอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและได้ชื่อว่า เป็นสาวขึ้นคานคนดังของร้าน
ไอ้เท่าแก
สวัสดี่ครับ
อืมอุยตาตาเช้ากว่าฉันอีกแล้วล่ะ
เชิญเลยครับ
อืมเหมือนเดิมนะไข่หมูมันเหล้าแก้วหนึ่ง อืม
อาเซียวโซ่ เป็นเจ้าของคลับแถวนี้ ทุกวันเขาจะแต่งตัวสวยงาม จนได้ชื่อว่าเป็นผู้ชายที่สวยที่สุดของเมือง เมื่อมาถึงร้านเมนูโปรดของเขาก็คือไข่ม้วน
เท่าแก่ฉันมาแล้ว
อ๋อเชิญเลย
เอ๊ะเท่าแก่ฉันเอากุ้งผัดไข่ กุ้งเนื้อเด้งๆคู่ไข่สีเหลืองทองเซ็กซี่ที่สุดเลย
มีแฟนอีกแล้วเหรอ
ค่ะ
เธอก็คือหมาหลิงหลิงตกหลุมรักผู้ชายได้เร็วมาก อาหารของเธอจะเปลี่ยนไปตามผู้ชายคนนั้น
โอ้ยคราวนี้
ผู้ชายคนนี้รับรองไม่เหมือนคนอื่นแน่ๆจริงส
อืมจริงเหรอคะเนี่ยตัวเอิง
เธอคือนางโชว์ในคลับที่ดังที่สุดในเขตจิ้วกัง อาจงกับอาเต่าเป็นแฟนคลับตัวยงของเธอ
มาหลิงหลิง
อืม
ผู้ชายเป็นสัตว์โลกที่ไม่น่าเชื่อถือแล้วก็หลอกเก่งที่สุดในโลกด้วยนะ
อื
ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเธอโดนหลอกตั้งหลายครั้งยังไม่ฉลาดขึ้นสักทีเลยนะเนี่ยทำไม
ม อืม เธอไม่เคยเจอผู้ชายสิ
ฉันว่าผู้หญิงเมื่อต้องเลือกคู่มันก็ต้องคิดให้ดีหน่อยนะ
อื
อืมฉันคิดว่าเป็นอย่างหลิงหลิงมันก็ดีเหมือนกันนะทุกครั้งที่มีความรักอืมก็มั่นใจเต็มที่
ม
มีความรักเรื่อยๆเรื
อืมอื
่
ม
อยๆเรื่อยๆมีความสุขดีออกอื
อื มนี่เข้าใจฉันดีจังเลยนะ
ม จะอื
ความรักแบบนี้เหมือนเจอใครก็รักเขาหมด
ม
นี่พวกเธอน่ะกินบะหมี่ปะเถอะ
หืม
เชิญเลยครับ
อืม
โอ้ยคุณอาใส่สูทเท่จังเลยฉันชอบชอบ
ฉันก็ชอบเหมือนกันนะ
คุณเออเอ้ยดูถูกพี่หลงฉันเหรอ
อืม
เออพี่หลงเป็นผู้จัดการบริษัทขนส่งถูกต้องตามกฎหมายรู้ยัง
รู้แล้วก็เหมือนกันนะฉันเต้นรำถูกต้องตามกฎหมายไม่ถอดเสื้อผ้า
ว่าไงนะ
อืมเท่าแก่ ไส้กรอกแล้วก็เบียร์
เออเท่าแกเอาฉันเอาเบียร์ด้วย
เบียร์เสี่ยจินได้ไหมครับ
ได้
อืมอืมเหยียบเหยียบเหยียบอืมเหยียบไป
อาหลงเป็นคนมีชื่อเสียงแถวนี้ ภาพแรกที่เห็นก็คือเลวสุดๆนั่นคือเมื่อสามวันก่อน
เอ๊ะหมดแล้ว
ไงดื่มไหม
เฮ้ยวันนี้ว่างดื่มได้สามขวดเท่าแก่เบียร์อีกขวด
ดื่ม
สักครู่นะ เชิญเลยครับ
เอ๊ะ
เออ
เมนูมีแค่นี้เหรอ
เออ เท่าแก่งั้นผม ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ
กินจะไม่หมดก็ไปละ เท่าแก่เบียร์ไม่เอาละพรุ่งนี้เรามีงานก่อนนะเฮ้ยคุยก่อนสิ
อ๋อขอโทษทีนะครับขอโทษทีครับ
พรุ่งนี้ต้องทำงานอีก
อืมอืม
<laughs> ที่จริงก็ ไม่ต้องรีบหรอก
มาครั้งแรกแหละครับ เมนูมีเท่านี้ แต่ว่าถ้าอยากกินอะไรพิเศษ ถ้าฉันทำเป็นก็จะทำให้
ได้ อืม กุ้งสามรส ขอบคุณ
เมนูนี้ ทำไม่ได้
ทำไม่ได้เหรอ งั้นเอาหูฉลามไหมดีไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ งั้นอะไรก็ไม่มี ไม่มีแล้วเปิดร้านทำไมอ่ะ จริงไหมล่ะ
มีไส้กรอกไหม
ไส้กรอกมี หั่นเป็นแบบหมึกได้ไหม
มาจานหนึ่ง เบียร์อีกขวด
สักครู่
พี่ใหญ่ฉันเหยียบเก้าอี้นั่นแล้ว แบบนี้ก็อดเล่นนะดิ
เชิญ
ขอบคุณ เงียบหน่อยได้ไหม
ขอโทษครับ
เท่าไหร่
สามสิบหยวน
ไม่ต้องทอน คราวหน้า ขอจานใหญ่หน่อย
ขอบคุณครับ นั่นเป็นครั้งแรกที่เจอ อาหลง
ขอบคุณ
เชิญครับ
ว้าวไส้กรอกเนี่ยสีแดงสดใสน่ากินจัง เออพี่ชายชื่ออะไรเลยจ๊ะ
อืมพี่หลงอะ
อืมพี่หลง <laughs> เออฉันเหยาเสี่ยวโซ่ใครๆก็เรียกฉันว่าอาเสี่ยวโซ่ ฉันมีคลับอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เออจริงสินะอืมถ้าพี่หลงมีเวลาว่างก็ขอเชิญไปเที่ยวได้นะ รับรองไส้กรอกราคาพิเศษ อะ
อืมอืมอืม
อะอะ อะ อ๋อ
อืม
อืม
ที่นี่เป็น เมืองริมทะเล น้ำทะเลพาผู้คนออกไป กลับมา และนำเรื่องราวมามากมาย มุมตรงท่าเรือ มีประภาคารโดดเด่นอยู่หลังหนึ่ง แสงไฟที่สาดส่อง เป็นตัวเตือนผู้คนที่ไปมา ว่านี่คือ ทางกลับบ้าน ห้าปีก่อน เชิญครับ มาครั้งแรกเหรอ เมนูมีเท่านี้ แต่ถ้าอยากกินอะไรพิเศษแล้วฉันทำได้ก็จะทำให้ รอสักครู่
คุณเป็นคนแถวนี้หรือเปล่า
อืม เออนี่ก็ถามนะนั่นนั่นอืม
หึ
อืม
เฮ้ย หวัดดีค่ะ ฉันชื่อเคลลี่
หวัดดีผมชื่อมาร์ค
หืม
ผม ไอได้ยิน
<laughs>
มาร์คเป็นลูกเรือ หูหนวกตั้งแต่เด็ก แต่ว่าหน้าตาดีมาก มักโดนสาวที่ไม่รู้จักชวนคุยอยู่เป็นประจำ จนเห็นเป็นเรื่องธรรมดา
หวัดดีค่ะฉันแองเจิล
ผมชื่อมาร์คครับ
<laughs> ขอโทษค่ะ
ฉันชื่อไอรีน ไอรีน ไอรีน โอเค ยินดีที่ได้รู้จัก
อืมอืมอืม
<laughs> โอเคโอเค
อืมอืมอืม
ไอ้คนมันหล่อ อะไรก็ดีหมด
ฉันเกลียดเธอ หล่อขนาดนี้ไม่ยอมแนะนำกันเลยเนี่ย
อืม เหรอ
เป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
เออ เขาน่ะหูหนวก ไอ้เขาเนี่ยนะชอบวิ่งแต่เส้นไกลๆยอมอยู่กลางทะเลมากกว่าอยู่กับคน
เอ้ยอย่าไปสนเขาเลยนะฉันว่าตัดใจเถอะนะตัดใจดีกว่านะ
โอ้ยโอ้ยหล่อจริงๆหล่อมากเขาต้องรักฉันแน
อืม
่ มันเขี้ยวซิ
ฉันชื่อเวยเวย
อ่ะ อ่ะโอ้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 
เออ
อืม
ฉันชื่อเวยเวย
วีวี
เวย
ผมชื่อมาร์ค
ส่วนใหญ่แล้ว สาวๆจะรีบจากไป
อ
มาร์ค
มาร์ค
แต่บางครั้ง เขาก็ได้ของดีโดยไม่คาดฝัน ที่จริงแล้ว เขาเป็นชายหนุ่มที่โดดเดี่ยว เร่ร่อนอยู่ท่ามกลางทะเลและผู้คน จนกระทั่ง วันหนึ่ง อ้าวเชิญครับอ้าวอ้าว หืม ปัจจุบัน
ฮึบ ฮึบ ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ
สวัสดีเลิกเรียนแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
อ้าวลอเลออาให้อมยิ้มอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยจ้า
สองชิ้นนี้เนี่ยกับสองชิ้นนั้นวันนี้ต้องส่งออกไปนะ
ฮะ
อ้าวเห
อ่ะ
รอ
เฮ้ย อืมอ่าอ่า นี่ ระวังด้วยระวังด้วยนะ
อาเซียน
เฮ้ยมาจับแล้ว เออจับแล้วจับแล้ว เร็ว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 
ห้าสิบแปดหยวนไม่ต้องทอนค่ะ เท่าแก่เสร็จยังคะ
อ๋อคุณหนูใกล้แล้วครับ
เท่าแก่มีหลอดไหม
มี นี่ครับหลอดของคุณนี่ไง <laughs>
เท่าแกหนูอยากให้มาร์คไปดูหนังด้วยแต่เขาอ่านหนังสือได้ไม่เยอะและจะต้องให้หนูแปลให้ฟังเขาปัญหาเยอะมากเลย
อ๋องั้น งั้นก็สนุกดีนี่
แต่หนูก็อดดูหนังสิ
อืมงั้นคราวหน้าไปกับฉันดีไหมล่ะ
ไม่เอาหรอกหนูก็อดเล่านะสิ
โอ้จริงด้วยเออ งั้นฉันต้องเตือนมาร์ค เธอโตแล้วเขาต้องตามให้ทัน
ถ้าแกว่ามาร์คไม่เหมือนพ่อคนอื่นใช่ไหมคะ
อืม ก็ไม่เหมือนแต่ว่า เพราะเขาเป็นมนุษย์ต่างดาว ภาษาเขาเลยไม่เหมือนเรานะ
แต่ว่าหนูชอบภาษาของเขา
ฉันก็ชอบ
เท่าแก่แอบใส่ผักหรือเปล่าคะ
อืม ตรวจดูได้เลย พ่อที่ชอบกินผัก กับลูกที่ไม่ชอบกินผัก เหมือนใครนะ
เออ
ยินดีต้อนรับ
อืม
ดูสิในนี้มีอะไรด้วยนะ
อู้ ฮะ ฮะ อืม อืมอืม
อร่อยจัง
อืม
มา วันนี้หนูเรียนเต้นรำ เต้นกับหนูหน่อยนะ นะ
อืม
เต้นด้วยกัน
อืมอืม
เร็วเข้า
อืม
มา
อืม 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 อืมอืม
เต้นตามหนูสิเต้นตาม
อ๋อ
ฮ่าฮ่า ฮ่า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  ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ตั้งแต่มีเล่อเล่อ มาร์กก็ขอย้ายงานจากลูกเรือ